ฟินอินไซด์วันนี้พาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศมาที่หาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่ เราจะพาทุกท่านเข้าพักและใช้บริการที่ Anyavee Krabi Beach Resort หาดคลองม่วง รีสอร์ทหรูที่ตั้งโดดเด่นอยู่ใจกลางหาดคลองม่วง รีสอร์ทเนี้ยเขาเน้นให้บรรยากาศพักผ่อนแบบผ่อนคลาย ชิลๆ เหมาะกับการมาชาร์จแบตเติมพลังบวกให้กับชีวิต ด้วยตัวห้องพักจะมีการออกแบบด้วยงานสถาปัตยกรรมด้วยงานไม้ไผ่สุดชิค ผสมผสานในแนวบูติกสมัยใหม่ ทั้งโซนบังกะโลและโซนอาคาร ให้ความสวยเก๋ผ่อนคลาย ถ่ายรูปชิคๆได้ไม่ซ้ำใคร สายกิจกรรมที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งห้อมล้อมไปด้วยความสดชื่น ด้วยบรรยากาศแห่งท้องทะเลกระบี่หาดคลองม่วง ทั้งโซนด้านในและโซนหน้าหาด แอบกระซิบว่าโซนเนี้ยถ่ายรูปออกมาแล้วปังมาก วิถี New Normal ความสะอาดและสุขอนามัยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แต่พักที่นี่ทุกท่านไว้วางใจได้ เพราะตลอดทั้งการใช้บริการการพักผ่อนที่นี่ รับรองได้ว่าพนักงานทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส สบายใจหายห่วงได้เลย สายกินต้องฟินกับร้านอาหารชายเลดี้คาเฟ่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยด้วยเมนูอาหารไทยและนานาชาติ เครื่องดื่มสุดชื่นฉ่ำ เชฟของที่นี่ให้ความสำคัญเรื่องสูตรอาหารตามแบบฉบับชาวกระบี่แท้ๆ ทั้งการคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่ ทุกท่านจะได้รับประทานอาหารสุดพรีเมียมในราคาที่สุดคุ้มจับต้องได้ พร้อมให้ทุกท่านดื่มด่ำในช่วงพระอาทิตย์ตกยามเย็นกับบรรยากาศฟินๆ พิเศษสุดในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์มีดนตรีสดให้ทุกท่านได้นั่งฟังเพลงชิลๆ พร้อมรับประทานอาหารอร่อยๆ ที่ร้านอาหารชายเลดี้คาเฟ่ Anyavee Krabi Beach Resort ที่นี่เขามีบริการเที่ยวเกาะ พร้อมให้ข้อมูลการเดินทางท่องเที่ยวเกาะต่างๆ สามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินของทางรีสอร์ทได้เลย พนักงานทุกท่านพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ มาถึง Anyavee Krabi Beach Resort ทั้งทีพลาดไม่ได้กับไฮไลท์บันไดสวรรค์ จุดถ่ายรูปสุดปังที่ทำเป็นบันไดยื่นออกไปสู่ทะเล ราวกับกำลังเดินไปสู่สรวงสวรรค์ ถ่ายรูปออกมาสวยปังแน่นอน เดินชมวิวหาดคลองม่วงที่สวยทั้งยามพระอาทิตย์ขึ้น และงดงามจับใจกับวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ายามเย็น เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ลืมไม่ลงเลยทีเดียว และสำหรับทริปนี้ฟินอินไซด์ขอลาทุกท่านไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ แห่งหาดคลองม่วง จังหวัดกระบี่ แล้วพบกันนะที่ Anyavee Krabi Beach Resort หาดคลองม่วง